สวัสดีครับ ผม Expert Toto นะครับ วันนี้เราจะมารู้จักวิธีการตั้งค่าสำหรับการดูผลลัพธ์ของโฆษณา Facebook Collaborative Ad หรือ CPAS กันครับ หลังจากที่เราทำโฆษณา CPAS กันแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมารู้จักวิธีการตั้งค่าสำหรับการดูคอลัมน์ข้อมูลต่างๆนะครับ เพื่อใช้ในการดูผลลัพธ์กันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราเข้ามาที่ตัว Business Manager ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เข้ามาที่การจัดการโฆษณานะครับ ในส่วนนี้นะครับ เมื่อเราเห็นโฆษณาของเราแล้วนะครับ ที่ปรากฏอยู่นะครับ เราก็จะสังเกตว่าด้านขวานะครับ จะมีคำว่าคอลัมน์นะครับ คลิกที่คอลัมน์ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเลือกที่นะครับกำหนดคอลัมน์เองนะครับ เมื่อเราคลิกที่คำว่ากำหนดคอลัมน์เองนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับทางด้านขวามือเนี่ยนะครับจะมีชื่อของคอลัมน์ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นแกนของข้อมูลต่างๆ ที่ทางของ Facebook เนี่ยตั้งค่าไว้เป็นค่ามาตรฐานนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้เราจะมาปรับค่ากันนะครับ ให้เป็นข้อมูลที่เราสามารถที่จะอธิบายได้นั่นเองนะครับ ก็กดลบออกไปก่อนเลยครับ วิธีการนะครับอันดับแรกนะครับ แน่นอนครับสำหรับคนที่ทำโฆษณามาแล้วนะครับ แคมเปญของเรานะครับ มีการอนุมัติแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งการอนุมัติเนี่ยมันจะชื่อคอลัมน์ว่าการนำส่งนะครับ ก็ search คำว่าการนำส่งได้เลยครับ แล้วก็ติ๊กเลือกนะครับ พอติ๊กปุ๊บนะครับ ด้านขวามือก็จะสังเกตว่านะครับจะมีคำว่าการนำส่งปรากฏขึ้นมาให้แบบนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูกันต่อครับว่าตรงส่วนนี้นะครับโฆษณาของเราเนี่ยแคมเปญของเรามีการใช้เงินไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะได้ทราบนะครับว่าเรามีการใช้งบประมาณของเราไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ เลือกไปที่จำนวนเงินที่ใช้ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกต่อไปนะครับก็คือว่าเราจะมาดูนะครับว่า ad ของเราเนี่ยนะครับมีการเข้าถึงคนเนี่ยนะครับทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ทราบนะครับว่ามีใครที่มองเห็น ad ของเราวิ่งบ้างนะครับ มีทั้งหมดกี่คนนะครับ ก็ค้นหาด้วยการใช้คำว่าการเข้าถึงนะครับ แล้วก็ติ๊กต่อครับ เมื่อเราทราบแล้วนะครับว่ามีคนเห็น ad ของเราที่เป็น CPAS เนี่ยอยู่ทั้งหมดกี่คน อยากจะทราบว่ามีคนเห็นทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ ก็เลือกไปที่ impression ต่อครับ ติ๊กที่ impression นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อ impression เนี่ยก็จะมีคำว่า CPM นะครับ ซึ่ง CPM ก็คือเป็น cost per impression นะครับ เราอยากจะทราบว่ามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับ ต่อการมองเห็น 1,000 ครั้ง คิดเป็นมูลค่ากี่บาทนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ติ๊กที่คำว่า CPM นะครับ ค่าต้นทุนต่อ impression 1,000 ครั้งนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอยากจะทราบว่าเมื่อคนเห็นทั้งหมดกี่คนกี่ครั้งแล้วนะครับ ความถี่โดยเฉลี่ยของการปรากฏของ ad ของเราต่อคนเนี่ยนะครับ มีความถี่ทั้งหมดกี่ครั้งนั่นเองนะครับ ก็สามารถค้นหาความถี่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อทราบความถี่แล้วนะครับ แน่นอนครับ เราอยากจะทราบว่ามี user หรือว่ามีลูกค้าของเราที่เห็น ad ของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกที่ ad ของเรานะครับ ที่ดู ad ของเราเนี่ยแล้วออกไปที่หน้าแอป Shopee เนี่ยทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะครับ สามารถเลือกได้นะครับที่จำนวนการคลิกลิงก์นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับเราอยากจะทราบว่ามีการคลิกเข้าชมนะครับต่อการมองเห็นคิดเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่คำว่า CTR นะครับหรือว่า Click to Rate นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับการตั้งค่าการอ่าน Report นะครับเฉพาะการอ่าน Report โดยที่เป็นโฆษณาของ CPAS เนี่ยนะครับจะมีตัวเฉพาะเจาะจงอยู่ทั้งหมด 5 ค่าด้วยกันนะครับ เราจะมาดูวิธีการกันนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับเราจะมาดูว่านะครับมีคนรับชมนะครับ ad ของ CPAS ของเราเนี่ยนะครับอยู่ทั้งหมดกี่คนนะครับ ก็ค้นหาได้เลยครับ การรับชม คลิกที่การรับชมเนื้อหานะครับ ดูที่ผลรวมนะครับ พอทราบคนที่รับชมแล้วนะครับ เราอยากจะทราบว่ามีคนหยิบเอาสินค้าของเรานะครับ ใส่ในตะกร้าสินค้าทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็พิมพ์ที่คำว่าการหยิบใส่ตะกร้าสินค้านั่นเองครับ ให้เลือกเป็นการหยิบใส่ตะกร้าสินค้าที่แชร์นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ดูที่ผลรวมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราทราบแล้วนะครับว่ามีคนรับชม ad ของเราใน CPAS เนี่ยนะครับทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ มีคนหยิบเอาใส่ตะกร้าสินค้าหมดเท่าไหร่นะครับ อยากจะทราบว่ามีการซื้อเกิดขึ้นนะครับกี่ครั้งแล้วก็เป็นมูลค่ากี่บาทนะครับ ก็ให้พิมพ์คำว่าการซื้อนะครับ การซื้อจะมีการซื้อสินค้าที่แชร์นะครับ ให้ติ๊กเลือกที่มูลค่ารวมนะครับ แล้วก็ดูที่มูลค่าของการซื้อนะครับ เราจะเห็นข้อมูลขึ้นมาปรากฏ 2 อันนะครับ การซื้อสินค้าที่แชร์จะนับเป็นการซื้อกี่ครั้งที่เกิดการซื้อสินค้าจากการแชร์สินค้าของเรานะครับ ออกไปยัง CPAS นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว conversion ก็คือเรื่องของการซื้อสินค้าที่เป็นมูลค่านั่นเองนะครับ ว่าเราเกิดมูลค่าการซื้อหลังจากที่เราใช้โฆษณา CPAS เนี่ยคิดเป็นมูลค่ากี่บาทนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับติ๊กที่ซื้อ ROAS นะครับก็คือผลอัตราตอบแทนนะครับเงินที่ใช้ในการทำโฆษณานั่นเองนะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับ ROAS ย่อจากคำว่า Return on Ad Spend นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นผลลัพธ์ที่จะได้ทราบนะครับว่ามูลค่าของเงินโฆษณา 1 บาท สามารถสร้างยอดขายให้เกิดขึ้นได้มูลค่าคิดเป็นกี่บาทนั่นเองนะครับและนี่แหละครับก็คือตัวแกนโฆษณาในการที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์นะครับว่าเราจะอ่านค่าของตัวโฆษณา CPAS ด้วยอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะกดตกลงนะครับให้เรากดบันทึกเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อของตัว metric ตัวนี้นะครับหรือว่าแกนการอ่านค่าตัวนี้นะครับเอาไว้ที่เราเข้าใจง่ายๆเองนะครับเช่น CPAS ก็ได้นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับกดที่ใช้ได้เลยครับตัวผลลัพธ์ในการอ่านค่าของแคมเปญนะครับของโฆษณา CPAS ก็จะเป็นคอลัมน์ที่ประกบอยู่ที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้นั่นเองนะครับตรงส่วนนี้สามารถตั้งค่านะครับตัวคอลัมน์เหล่านี้นะครับให้เป็นการตั้งค่าพื้นฐานก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยคลิกที่คำว่าคอลัมน์นะครับเสร็จแล้วตั้งเป็นค่าเริ่มต้นนะครับทุกครั้งที่คุณเข้ามาที่ Business Manager นะครับคุณก็จะเห็น Report ของตัว CPAS พร้อมกับการอ่านค่าที่เราตั้งค่าเอาไว้นั่นเองครับ และนี่แหละครับคือวิธีการตั้งค่าสำหรับการดูผลลัพธ์ของโฆษณา Facebook Collaborative Ad หรือ CPAS นะครับ อย่าลืมนะครับเรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายให้ติดตามรับชมนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ
เรายังมีช่องทางการเรียนรู้อีกหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Group Shopee University Thailand ช่องทางศูนย์การเรียนรู้ผู้ขายที่ Seller Center และ Channel YouTube Shopee University Thailand มากดติดตามกันได้นะครับ